อ่ะแม่ฉันให้เอาข้าวมาให้
ขอบคุณครับ
เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่บ้านติดกัน อาชีพก็ขับวินมอไซค์นี่ทำไมไม่ออกไปทำมาหากินนะมารบกวนแม่ฉันอยู่นั่นแหละ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะครับ
เปล่าฉันแค่พูดลอยๆอ่ะ เออฉันถามอะไรหน่อยหน่อยสิ นายขับวินอยู่หน้าปากซอยไม่ใช่หรอทำไมไม่ออกไปทำมาหากินนะ มัวแต่ขี้เกียจนอนอยู่บ้านอยู่นั่นแหละเนี่ยรู้ไหมว่าแม่ฉันต้องทำกับข้าวมาให้นายตั้งสี่วันแล้วนะ
คือช่วงนี้ผมขาเจ็บนะครับ แล้วก็มีไข้ด้วยครับ
ไม่สบายหรือว่าสำออยกันแน่
เออคือ
หลังจากนี้นะฉันจะบอกให้แม่ฉันไม่ต้องทำกับข้าวให้นายกินอีกแม่ฉันนี่ก็จริงๆเลย ใจดีกับคนอื่นไปทั่วไม่รู้ว่าคนที่ช่วยเหลือไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ ถ้างั้นฝากบอกแม่คุณด้วยแล้วกันนะครับ ว่าไม่ต้องแล้วก็ได้ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
รบกวนแม่ฉันจริงๆเลยเป็นแค่คนข้างบ้านแม่หนูไม่เข้าใจแม่จริงๆเลยอะทำไมแม่ชอบทำกับข้าวไปแจกคนอื่นเขาไปทั่วเลย
แนน เกิดเป็นคนถ้าเรามีมากพอก็ควรที่จะแบ่งปันนะลูก
แบ่งปันน่ะหนูพอเข้าใจได้แม่ช่วยคนจรจัดแม่ช่วยเด็กยากไร้อันเนี้ยหนูพอเข้าใจแต่ตอนเนี้ยแม่ทำกับข้าวไปให้วินมอไซค์ข้างบ้านเนี่ยทุกวันเลยนะแม่เขาเป็นผู้ชายเขาต้องออกไปวิ่งทำมาหากินเองสินี่อะไรคอยความช่วยเหลือจากคนอื่นติดจนเป็นนิสัยหนูว่ามันเยอะเกินไปอ่ะ
ไม่เยอะมากเกินไปหรอกลูก ถ้าหนูรู้ว่าเขาเคยช่วยชีวิตแม่ไว้
เคยช่วยชีวิตแม่ไว้
ข้ามถนนภาษาอะไรวะเนี่ย
เป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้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 
เป็นไรพ่อหนุ่ม
ขา ขา ขาผมเจ็บครับ โอ้
คะถ้าวันนั้นแม่ไม่ได้วินมอเตอร์ไซค์คนนั้นช่วยชีวิตแม่ไว้ ป่านนี้แม่ก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วล่ะลูก
ที่แม่พูดมาเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ก็จริงนะสิจ๊ะ แนน แนนจำไว้นะลูก ถ้าใครช่วยชีวิตเราไว้ เราก็ไม่ควรที่จะลืมบุญคุณเขานะ
เพราะอย่างนี้นี่เอง แม่ถึงได้ทำกับข้าวไปให้พี่วินมอไซค์ทุกวัน จนกว่าเขาจะรักษาขาหายใช่ไหมคะ
ก็ใช่นะสิลูก ที่ขาเขาเจ็บก็เป็นเพราะแม่
พอหนูรู้ความจริงแบบนี้ แล้วหนูรู้สึกผิดเลยอะค่ะแม่
แค่หนูคิดได้ แม่ก็ดีใจแล้วล่ะลูก
ก็อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ เราไม่ควรรบกวนใคร ถึงจะไม่สบาย ถึงขาจะเจ็บ เราก็ต้องออกไปทำงาน โอ๊ะ โอ๊ะ
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ขอบคุณครับ อ้าว คุณ นี่คุณจะมาต่อว่าอะไรผมอีก
ฉันไม่ได้จะมาต่อว่าคุณนะคะ
ไม่ได้ต่อว่าอย่างนั้นหรอครับ แล้วที่คุณมาช่วยผมไว้เนี่ย คุณต้องการอะไรครับ
ฉันจะมาขอโทษคุณนะคะ
ขอโทษงั้นเหรอครับ
แนนลูกสาวฉันน่ะเขาจะมาขอโทษคุณที่พูดจาไม่ดีใส่คุณเมื่อเช้า
อ๋อ คุณยา
คุณอย่าไปถือโทษโกรธแนนมันเลยนะ แล้วนี่ แนนก็ทำกับข้าวมาให้คุณเพื่อเป็นการขอโทษ แล้วก็ตอบแทนบุญคุณที่คุณช่วยชีวิตฉันไว้
กับข้าวงั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันทำกับข้าวมาให้คุณด้วยนะ มีแกงส้ม ข้าวไข่เจียว แล้วก็ผัดผัก แกงส้มนี่หม้อเบ้อเฮิกเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ฉันซื้อยามาฝากคุณด้วยนะคะ ฉันต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะคะ ที่ฉันเข้าใจคุณผิดอะค่ะ ฉันไม่คิดมาก่อนว่าคุณจะเคยช่วยเหลือชีวิตแม่ฉันไว้
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ แค่คุณคิดได้อะผมก็ดีใจแล้วล่ะครับ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ ระหว่างที่คุณยังทำงานไม่ได้ ฉันจะเป็นคนทำกับข้าวให้คุณกินเองค่ะ จนกว่าคุณจะรักษาขาหาย
ขอบคุณมากเลยนะครับ อ๋อ เอาอย่างนี้ไหมครับ ถ้าขาผมหายดีแล้วอ่ะผมกลับไปวิ่งรถได้ ผมขออนุญาตรับส่งคุณสองคนฟรีตลอดชีวิตเลยนะครับ ผมส่งให้ตั้งแต่บ้านถึงปากซอยเลยนะครับ
ได้จ้าพ่อหนุ่ม เออเอาอย่างนี้งั้นก็เข้าบ้านไปกินข้าวแล้วก็กินยาจะได้หายไวๆฉันน่ะอยากจะนั่งรถฟรีแล้วละสิ <laughs>
แม่ก็ ไปค่ะ เข้าบ้านกัน
เข้าบ้านเถอะไป
ขอบคุณครับ
คนเราเป็นเพื่อนบ้านกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือและแบ่งปันกัน ทุกวันนี้สังคมต่างคนต่างอยู่กันมากยิ่งขึ้น จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราผูกมิตรกัน ในยามที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็จะมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ฝากผีฝากไข้ ไม่อยู่บ้านนานๆ ก็อาจฝากสอดส่องดูแลบ้านกันได้ แบบนี้สิคะ เขาถึงเรียกว่าเพื่อนบ้านที่แสนดี ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ